สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พานกใหม่ออกมาฝึกครับผม พานกใหม่ออกมาฝึกครับ ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าปีใหม่ครับผม ออกฝึกครั้งแรกครับ บ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิขันให้บ่ครับผม นี่ครับ ใส่ไว้ต้นยูคานี่ครับ นี่ครับผม ใส่ไว้นี่ครับ เอา เฮาก็จะไปจอบฟังอยู่ไกลๆ พุ้นละครับ แต่เบิ่งว่าเพิ่นสิขันให้บ่ เอามาลองเบิ่งซื่อๆ ดอกครับ เพิ่นออกเทื่อแรก ขันให้คำหนึ่งสองคำก็ดีใจดอกครับผม เอาครับ รับชมไปนำกันครับ เอาครับพี่น้อง ขันอยู่ครับ ว่าแม่นสิบ่ขัน ขันให้อยู่ครับ กำลังเรียกครับ โอ้ ถ่าตั้งโดนครับ 30 นาทียังค่อยขันให้ครับผม เอา เรียกแล้วครับ เอา โอ้ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังดอกครับ ขันให้อยู่ แค่ขันก็ดีใจแล้วครับ ออกครั้งแรกครับผม อยู่ไกลอาจสิบ่ได้ยินเสียงเด้อครับพี่น้องเด้อ เสียงอาจสิบ่ชัดครับ นกบ่เสียงดังคือเจ้าเสียงทองครับผม เจ้าเสียงทองจั่งเสียงดังครับ เป็นนกสองกุกห้อยคือกันครับ เอานกป่ามากครับพี่น้อง นกป่าบินมากอไผ่ครับ นี่ครับ บินมาจับกอไผ่นี่ครับผม บินมาจับปลายไผ่ครับ เอาลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิเข้าร่วมบ่ครับผม นกป่าอยู่นี่ครับ นี่ครับอยู่ต้นไผ่นี่ครับ อยู่ปลายไผ่นี่ครับ นกป่าอยู่ ปลายมือผมครับ ดำๆอยู่ตรงปลายมือครับ สงสัยสิเป็นนกแม่บ่ครับบ่เถียงบ่หยังบินมาซื่อๆครับ ขันบ่ปากบ่หยังเลยครับนกป่า มีแต่นกฝึกผมนะครับมีแต่เจ้าปีใหม่ละขันก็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 อยู่ อยู่ห่างกันอยู่ครับอยู่คนละไกลกันอยู่ไกลเติบอยู่ครับ โอ้นกต่ออยู่พุ่นครับเจ้าปีใหม่อยู่ต้นพุ่นครับ ต้นยูคาครับ เอา ลุ้นไปนำกันครับเพิ่นสิดึงบ่ แต่ว่าก็ ขันแน่หยุดแน่ครับ เงียบแล้วครับนกฝึกผมก็ได้ เงียบแล้วครับนกฝึกผม เจ้าปีใหม่มิด ซีรีแล้วครับ นกป่ากับบ่ปากบ่ตีงหยังครับผม บินมาก็มาจับอยู่ซื่อๆครับผม ตัวนี้ก็ยังอยู่จับอยู่หม้องเก่าอยู่เด้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ เพิ่นคู่ใส่ตัวใด มีนกป่าอีกตัวหนึ่งบ่เอายังได คือว่าล่ะครับนกใหม่ เพิ่น คู่มั่วไปเบิดเด้เพิ่น เนี่ยคู่แล้วก็เงียบแล้วครับ แต่บ่มีเสียงนกป่าบ่มีเสียงหยัง บ่มีเสียงตอบโต้เลยครับ เอาครับ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องเฮาไปก่อนครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2:49 50 แล้วล่ะครับ บ่าย 2:50 แล้วล่ะ ก็สิได้ออกส่ำนี้ล่ะครับผม นกใหม่ ขันแน่บ่ขันแน่ครับผม ขันก็ถือว่าไคแน่อยู่ดอกครับ ขันให้สองยกอยู่ ต่างว่าพาเพิ่นออกมาให้ฮู้จักเพนียดฮู้จักหยังซื่อๆดอกครับ อันฮู้จักวิธีเฮาไล่เข้าเพนียดไล่หยังให้ฮู้จักซื่อๆดอกครับผม อีกพุ้นละ สี่ห้าเทื่อพุ้นละครับ เฮาจั่งสิเริ่มเอาจริงบัดนี้ เอาผมกับเจ้าปีใหม่ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปก่อนเด้อครับเด้อ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ครับผม พอได้มีกำลังใจทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ครับ ผมก็สิขอตัวไปเอานกลงก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ